Google ก็บ่ได้เลย Google ไม่ทำงาน ขอบคุณหกล้านของใจเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆมาเป็นกำลังแรงใจให้ประเด็นขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจ กดไลค์กดแชร์ให้ประเด็นเด้อพี่น้องเลย ตั้งแต่พัดปวดขามานี่ประเด็นเหลียงคือปูกี้นี่ เขาก็กินได้อยู่เด้แต่ว่าแห่งเหลียงพี่น้อง เพราะว่าขาเฮาบ่ทำงาน บ่ทำงานเป็นปกติ ยามย่างสิขาบ่งอให้ เวลาเฮาลองค่อยๆย่างแล้วงอขาสิเจ็บเจ็บพี่น้องสมชื่อว่าคนหัวเข่าเสื่อม ถ้าเข่าเสื่อมแนวใดเจ็บคักคือหยังนี่ ก็เสื่อมมาห้าปีมาปีนี้ล่ะเจ็บคักเจ็บแน่ ทุกปีก็บ่เจ็บคักปานนี้ได้ไปเฮ็ดกายภาพบำบัดเนี่ย ขอบคุณหลายๆเด้อเก้าล้านดวงใจ นงคาน Channel สวัสดีค่ะคุณนงคาน Channel ขอบคุณหลายๆเด้อมาเป็นกำลังแรงใจให้ ผู้ใดบ่อน อันเป็นหัวเข่าเสื่อมบ่รู้จักหรอกพวกใดเป็นหัวเข่าเสื่อมสิรู้จักแวะมาทักทายให้กำลังใจแม่ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ให้ร่ำๆรวยๆเงินทอง ไหลมาเทมา บ่ได้ขาด ว่านั่น ตาเราไปดี นงคาน Channel ช่องนี้ก็เฮ็ดมาเป็นปีอยู่หรอก ขอบคุณหลายๆเด้อพลังบวกบวกหนึ่งขอบคุณหลายๆเด้อ ช่องนี้ก็เฮ็ดมาแต่โดนๆแล้วล่ะได้เป็นปีกว่าแล้วยังบ่ทันได้ผ่านเลยนะ ที่แรกผ่านแล้วว่าสิแจกผ้าห่มพี่น้องยังบ่ทันได้แจกจักเม็ดอยู่ บ่ได้แจกเลย ผู้ใดโทรมาเนาะเบอร์บ่ได้นั่น ซุมื้อนี้ เบอร์บ่อั่นรู้จักเราก็บ่รับเด้พี่น้องรับไปก็เป็นนั่นมิจฉาชีพ อันเพราะว่าอั่นประเด็นเคยโดนหรอ ประเด็นเคยโดนหลอกไปแล้วปลอมตัวเป็นพี่น้องประเด็นมาหลอกเอาเงินประเด็น ประเด็นก็บ่ได้โทรหาเขาก็คิดว่าเขากำลังฮ้อนกำลังเฮงช่วงนั้นกำลังโควิดเข้าหลายเนาะ ก็เลยอั่น เงินก็บ่มีแต่ไปยืมหมู่โอนโอนให้เขาไปพันหนึ่ง ว่าสิเอาพันเดียวพะนะพอโอนให้ไปแล้วสิเอามาเอาอีกพันที่สองป้าเดือนเลยเอะใจเพราะว่า พี่น้องป้าเดือนนั่น คันได้ไปเขาสิพร่ำพรรณนาเนาะอันนี้หยังบ่มีการว่านั่นเฮาจักเม็ดเลยป้าเดือนก็เลยไปเบิ่งหม้องตรวจสอบของ Facebook จั่งค่อยรู้ว่าเจ้าของโดนหลอก ป้าเดือนก็เลยฟ้าวแจ้งความ ไปแจ้งความทันทีเลย พอป้าเดือนไปแจ้งความแล้วจั่งค่อยรู้ จั่งค่อยรู้ว่านั่น โอ้ย ไปแจ้งความจักเขาจับได้บ่จับได้มีค่าชีพมันหลายเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณ
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องเจ้าค่ะ
หลายๆ เฮ็ดโทรเอาเฮ็ดอั่น YouTube อยู่สามช่องพุ่นเดะบ่เฮ็ดช่องเดียวเดะ อันนี้ช่องที่สองนี่ เฮ็ดอยู่สามช่อง